เมนูวันนี้จ้า ซุปหน่อไม้ใส่งาคั่วค่ะ พร้อมผักแกล้มผักสดต่างๆจ้า ที่สำคัญคือต้นอ่อนถั่วของเฮาจ้าเฮ็ดง่ายๆบ่ยากเลย ไปลงมือทำกันจ้า อูหน่อไม้จ้า อูหน่อไม้ก็คือการนำหน่อไม้สดนะคะ มาต้มให้จืดแล้วก็นำมาต้มกับน้ำใบยะนางจ้า นี่ค่ะ อูแบบนี้ก็สามารถนำไปแกงได้แล้วก็นำไปซุปได้เด้อจ้า ซึ่งวันนี้เราจะซุปจ้า พริกแล้วก็หอมแดงจ้านำมาคั่วค่ะ ใส่งาลงไปคั่วด้วยจ้า โอเคค่ะตำพริกหอมแดงแล้วก็งาคั่วได้ประมาณนี้แล้วนะจ๊ะ ใส่หน่อไม้ที่เราอุไว้ลงไปจ้า อาหารอีสาน <laughs> แต่เว้าไทย ลืมข้าวนี่เฮ็ดแนวกินอีสานแต่เว้าไทย <laughs> บ่ได้เว้าภาษาไทยอีสาน พูดภาษาไทยกลางซะงั้นปรุงผงชูรสจ้า น้ำปลาร้า น้ำปลา น้ำปลา ต้นหอม ผักชีไทย ผักชีฝรั่ง แล้วก็สะระแหน่จ้า ซอยแล้วก็ใส่ลงไปจ้า ตำผสมให้เข้ากันค่ะบัดนี้ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วจ้า ซุปหน่อไม้ของเรา มาจ้า กินข้าวนำกันค่ะ กับซุปหน่อไม้แซ่บๆจ้า ผักแกล้มผักสดก็ตามนี้เลยเด้อจ้า สำคัญคือต้นอ่อนถั่วของเราจ้า นำมากินสดๆเด้อค่ะ ก่อนนำมากินก็ล้างให้สะอาดก่อนจ้า เรียบร้อยแล้วจ้า เมนูอร่อยๆจ้า ซุปหน่อไม้ใส่งาคั่วค่ะ มาเด้อมาเด้อแซ่บๆจ้า